วัวสายพันธุ์ชาโรเล่นะครับนับว่าเป็นยักษ์ใหญ่แห่งวงการเนื้อเลยก็ว่าได้นะเดี๋ยววันนี้เรามาทำความรู้จักกับวัวสายพันธุ์ชาโรเล่ในระยะเวลาไม่เกิน 5 นาทีกัน แต่ก่อนอื่นอย่าลืมให้กำลังใจในการกดไลค์กดแชร์กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมแชร์ความคิดเห็นของท่านที่คอมเมนต์ด้านหน้าคลิปด้วยนะครับ วัวสายพันธุ์ชาโรเล่เนี่ยนะฮะมีต้นกำเนิดอยู่ที่เมืองชาโรประเทศฝรั่งเศส นะฮะเป็นวัวยุโรปนะครับเดิมถูกเลี้ยงมาเพื่อเป็นโคงาน แต่มีการพัฒนาสายพันธุ์จนสามารถกลายเป็นโคเนื้อที่มีคุณภาพได้ นะครับได้รับความนิยมไปทั่วโลกเลยนะครับด้วยขนาดของเจ้าตัวที่มีตัวใหญ่อัตราการเจริญเติบโตที่รวดเร็วเปอร์เซ็นต์ซากสูงนะครับแล้วก็คุณภาพเนื้อเนี่ยนะครับนับว่าเป็นที่ต้องการของตลาดโดยทั่วไปเลยนะครับเป็นคุณภาพเนื้อชั้นเลิศก็ว่าได้นะครับลักษณะเด่นของเจ้าตัวชาโรเล่เนี่ยนะฮะเจ้าตัวชาโรเล่เนี่ยเป็นโคที่มีขนาดใหญ่ ที่สุดในโลกสายพันธุ์หนึ่งก็ว่าได้นะครับโตเต็มที่เนี่ยเพศผู้จะอยู่ที่ 1,000 ถึง 1,200 กิโลกรัมส่วนเพศเมียจะอยู่ที่ 800 ถึง 850 กิโลกรัมนะครับการเจริญเติบโตของเขานะครับอัตราการเจริญเติบโตเนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ 0.9 ถึง 1.2 กิโลกรัมต่อวัน นะครับพูดได้ว่าเป็นอัตราการแลกเนื้อที่ดีพอสมควรนะครับน้ำหนักแรกเกิดนะครับอยู่ที่ประมาณ 45 กิโลกรัมโดยเฉลี่ย น้ำหนักเมื่อหย่านมนะครับบางตัวสามารถมีน้ำหนักได้ถึง 300 กิโลกรัมเปอร์เซ็นต์ซากที่ 60% นะครับคุณภาพเนื้อนะครับเนื้อนุ่มมีไขมันแทรกเป็นที่ต้องการของตลาดทั่วโลก นะครับรูปร่างของเขานะครับลำตัวของเขาจะมีสีครีมหรือสีขาวนะครับอาจจะมีผิวหนังสีแดงสีชมพูบนบริเวณใบหน้าขาและใต้ท้องบ้างนะครับลำตัวยาวเพรียวคอสั้นขาสั้นและลำตัวลึก นะครับนิสัยของเขานะครับจะมีนิสัยที่เชื่องนะครับทนต่อสภาพอากาศที่ หนาวเย็นได้นะครับแต่ว่าจะไม่เหมาะสมกับอากาศที่ร้อนชื้นมากนักนะครับการเลี้ยงประเทศไทยนะครับการเลี้ยงในประเทศเนี่ยวัวชาเล่นะครับไม่นิยมเลี้ยงแบบพันธุ์แท้ในประเทศนะครับเพราะว่าบ้านเราเนี่ยมีอากาศร้อนชื้นซึ่งไม่เหมาะกับวัวสายพันธุ์ชาเล่แต่จะนำมานิยมนำมาผสมกับโคสายพันธุ์บรามันหรือว่าลูกผสมบรามันเพื่อให้ได้ลูกที่มีความแข็งแรงทนทานและโตเร็วนะครับโดยเปอร์เซ็นต์ซากของเลือดชาเล่ที่ผสม บรามันเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 50-62% นะครับ การเลี้ยงในประเทศไทยนะครับวัวสายพันธุ์ชาเล่เนี่ยนะครับไม่นิยมเลี้ยงแบบสายพันธุ์แท้ในประเทศนะครับเพราะว่าด้วยอากาศที่เป็นอากาศร้อนชื้นในประเทศไทยเราเนี่ยไม่เหมาะที่จะเลี้ยงชาเล่สายพันธุ์แท้นะครับแต่ก็มีการนิยมนำมาผสมกับลูกบรามันหรือว่าลูกผสมบรามันนะครับเพื่อให้ได้คุณสมบัติในการทนความแข็งแรงนะครับมีการทนทานต่ออากาศและก็โตเร็ว นะครับโดยเปอร์เซ็นต์เลือดของชาเล่ที่นิยมผสมนะครับจะอยู่ที่ 50-62.5% นะครับ ข้อดีนะครับของการผสมชาโรเล่ที่เลี้ยงในบ้านของเราเนี่ยนะครับมีอัตราการโตที่เร็วให้คุณภาพเนื้อที่ดีขึ้นนะครับเลี้ยงง่ายทนทานต่อสภาพอากาศเหมาะกับการเลี้ยงแบบขุนนะครับและมีความต้องการของตลาดสูงด้วยนะครับสำหรับวัวสายพันธุ์ชาโรเล่ วัวชาโรเล่นะครับต้องการการเอาใจใส่เช่นเดียวกับโคทั่วไปนะควรให้อาหารที่มีคุณภาพและน้ำสะอาดอย่างเพียงพอพาไปอาบน้ำตากแดดเป็นประจำนะครับดูแลเรื่องสุขอนามัยของคอกและบริเวณโดยรอบป้องกันโรคต่างๆและควรฉีดวัคซีนป้องกันโรคต่างๆตามกำหนด นะครับวัวชาเล่เนี่ยเป็นสายพันธุ์เนื้อที่ยอดเยี่ยมอีกสายพันธุ์หนึ่งของโลกเราก็ว่าได้นะครับเหมาะกับเกษตรกรที่ต้องการเลี้ยงโคเนื้อเพื่อผลิตเนื้อที่เป็นเนื้อแบบคุณภาพสูงนะครับนี่ก็เป็นข้อมูลภายใน5 นาทีของวัวสายพันธุ์ชาเล่นะครับอย่าลืมให้กำลังใจในการกดไลค์กดแชร์กดติดตามและที่สำคัญนะครับอย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันด้วยนะครับสวัสดีครับ